ยกมือเดียว
โอ้ โอ้
<laughs> นี่มีเลข run number นะครับเป็น
โอ้มีหมดเลย
เบอร์ที่สิบสาม
โอ้โหเนี่ยฮะได้แค่ไหนครับ
คันนี้ขายนะถ้าใครสนใจ
เอาขายเลยพี่
ครับสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าโอ้เล้ามาก
ใช่
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับดันโลล้านนาวันนี้มีรถจิ๋วนะฮะนี่ เราอยู่ร้านพี่เบิร์ดเช่นเดิมนะครับคลิปก่อนเราถ่ายไปเป็นชาลีนะครับ แต่ว่าบังเอิญนะผมเห็นรถที่ ค่อนข้างที่จะน่ารักฮะน่ารักนี่ไว้ขี่เดี๋ยวต้องถามรายละเอียดพี่เบิร์ดแกอีกทีนะครับว่าว่าทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าตัวนะครับสวัสดีครับพี่
เอาสวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วครับ
ครับผม
วันเดียวไม่ใช่อีกวันนะ ต่อจากเมื่อกี้เลย
<laughs> ครับผมใช่ครับ
นะครับ ก็คันนี้ต้องน่าจะต้องนั่งคุยกันพี่
ต้องนั่งคุยกัน
นั่งคุยกัน
<laughs> ต้องนั่งคุยกัน
ก็ ความเป็นมาพี่ยังไงพี่คันนี้
คันนี้นะครับเป็นเป็นงาน ของบริษัทโรงงานของ K Factory อ่า
อื ม
เขาจะใช้เป็นทรงมังกี้หลังแข็งนี่แหละครับ แต่ว่าเป็นเป็นแอน อ่าเป็นแอนนี่มีโลโก้แอนเป็นมดนะครับ
เป็นมด ก็คือจิ๋ว
เป็นมดทำทำเล็กกว่าใช่แล้วก็ใช้เครื่อง Honda ตัดหญ้านะครับเป็นเครื่องตัดหญ้า
อันนี้คือรถมันมันมาแบบนี้เลยหรือว่าเราสร้างเอง
มาแบบนี้เลยครับโรงงานเขาทำมาแค่ร้อยคันนะครับ
อ๋อ ร้อยคันคือเขา
ใช่เนี่ยโลโก้ก็จะฉลุเลยเป็น K Fact นะครับ
โอ้
เป็นตัว K และ N นะครับ
แล้วเขาขายให้ใครหรือว่าแจกพี่
ตอนนั้นนี่เขาเขาทำมาร้อยคันเปิดออเดอร์จอง
อ๋อ
ใช่ครับคันนี้ผมก็จองไม่ทันหรอกผมก็ไปไปเก็บในกลุ่มมา
โอ้โห
เนี่ยเขาจะมีเลขเดี๋ยวยกมือเดียว
โอ้ โอ้
<laughs> นี่มีเลข run number นะครับ
โอ้มีหมดเลย
เป็น เบอร์ที่สิบสาม
ส่วนมากก็คือใช้ขี่ตามโรงงาน
ใช่ขี่เล่นขี่แคมปิ้ง
พวกนี้ขี่เล่นอืม
เห็นในในใน YouTube มีพี่ภูริเขามีคันหนึ่งนะขี่ไปแคมป์กับกลุ่ม
อืม
ในกลุ่ม
ถามว่าเหนื่อยแต่ ก็สนุกนะครับ
ก็ขำๆอะไรเงี้ยครับเล็กหมดเลย
ล้อเท่าไหร่ฮะ
นี่ล้อหกเอง
ล้อหก
<laughs> ล้อหก
ขี่ขี่พวกชาลีล้อสิบนี่ถือว่า
อันนี้ล้อสิบสองเออใช่
ถือว่าเหนื่อยนะพี่
เหนื่อย
อันนี้ล้อหกโอ้โหบันเทิงเนี่ย
ล้อหก เอาใส่รถได้เลยคันนี้ยกขึ้นรถได้เลย
แต่ว่า เขาค่อนข้างที่จะทำมาดีนี่ระบบดัมเป็นแบบนี้เลยนะฮะทุกคนดูแล้วโช้คก็แบบคลาสสิกด้วยเขาเรียกว่า
ครับดัมได้ครับ อ่ามียางมีเยิงหุ้มกันฝุ่นฟิล์มกันฝุ่นด้วย
เขาเรียกว่าอะไรพี่ อ่าตะเกียบเลยพี่หรือว่าอะไร
อันนี้เป็นโช้คหน้า
เก่าก็ทำมาคือทรงคล้ายๆมังกี้เลย
ใช่คล้ายๆหลังแข็งแต่เล็กเล็กมาก
อ่ะ ผมอยากรู้ว่าเล็กเท่าไหร่พี่ขออนุญาตพี่คอมหน่อย ดูนะฮะทุกคน
<laughs> จะดีเหรอ
ลองคอมดู โอ้โหเนี่ยฮะเล็กแค่ไหนครับพี่สูงเท่าไหร่ครับ
ไม่เห็นเลยร้อยเจ็ดสามเอง
ร้อยเจ็ดสามนะครับโอ้โห
ไม่เห็นเลยค่อมไปเลย
ดูโซ่นี่มัน เล็กกว่าโซ่จักรยานอีกนะคล้ายๆพวกโซ่ละลิ้นพวกนี้เลยนะ
เล็กมากเลย
เล็กมาก แล้วเขาก็ต่อแกนมาแบบนี้เลย
อ่าเป็นแบบเหมือนแบบสำเร็จอะดุมสำเร็จมาเลยอะ
คือร้อยคันนี่คือมีในไทยหรือว่ายังไงพี่
มีในไทยครับแล้วก็กระจายกระจายไปไหนบ้างก็ไม่รู้นะ
โอ้งั้นแสดงว่าพวกรถที่เครื่องตัดหญ้าที่เขา สร้างๆกันมาก็คือแบบเป็นแบบนี้
อ่าใช่ถ้าเขาถ้าเขาทำใกล้เคียงเลียนแบบอะไรเงี้ยนะ
เขาเขาเห็นแล้วตัวนี้คือเครื่องของมันหรือว่าเป็นเครื่องตัดหญ้า
เป็นเครื่องตัดหญ้าของ Honda เลย
ตอนแรกผมคิดว่าพี่สร้างมา
อ๋อไม่ได้สร้างครับตอนนี้มีมีตัวตน
อ๋อ มีตัวตนอยู่จริงๆ
มีเจ้าของอยู่ร้อยคน
โอ้โหเอาเรื่องเลยฮะ
เลขจะไม่ซ้ำเลย
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าถึงร้อยร้อยคนหรือเปล่านะครับ
แล้ว ครับ
เพราะว่าบางบางอันอาจจะเอาทิ้งไปแล้วเงี้ย
อ่า <laughs> น่าจะเก็บนะส่วนใหญ่เขาน่าจะเก็บกัน
อาจจะ โอ้น่าจะเก็บเลยฮะโอเคนะรถมันน่ารักจริงๆแต่ผมไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ใช่ครับ เออหายาก เออ ครับ
อันนี้ก็คันแรกเหมือนกัน
คันนี้ก็คันนี้ขายนะถ้าใครสนใจ
เอาขายเลยพี่
ครับสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าโอ้เล้ามาก
ใช่ ถ้าใครสนใจ
อืม
<laughs>
นี่นี่นี่ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ฮะ
ครับ
อ๋อฝั่งนี้มีมีอันนี้คืออะไรพี่ออโต้ลูป
น้ำมัน
น้ำมัน
ครับผมนี่ใส่น้ำมันอันนี้เป็นอันนี้เป็นถังที่ ทำทำหลอกมา
อ๋อให้
น้ำมันก็ใส่ตรงนี้
ให้มันเข้ากับทรง
ใช่
น้ำมันตรงนี้
อันนี้มีแบตเตอรี่
แบตเตอรี่โอ้ดัมเบรกข้างหลัง
เปิดไฟ เล็ก
คือแบบทำดีมากเลยนะฮะ
อ่า น่ารักครับน่ารักทุกจุด
น่ารักมาก นี่ก็สตาร์ทเอาคือดึง
ดึงเอา
ดึงเอานะครับแต่ตอนนี้สตาร์ทไม่ได้เพราะว่า
ใช่ จะต้องใจรักนะคนเล่นรถแบบนี้ต้องต้องชอบจริง
อืม คือแบบนี้ก็คือว่าเอาไปจอดในตู้อะไรพวกนี้
ๆในตู้อะไรอย่างนี้ใช่
โชว์ดูเพลินๆมีความสุขอะไรพวกนี้นะฮะนะ
โชว์ ใช่แล้ว
ถามว่าขี่ได้ไหมก็ ถ้ามีเด็กอายุมีลูกสักเจ็ดแปดขวบ
ส่วนส่วนใหญ่เขาจะซื้อไปให้ลูกเล่นแต่ว่าลูกไม่ได้เล่นหรอกพ่อขี่เอง
อืม พ่อขี่เองเดี๋ยวเดี๋ยวลูกไปล้ม
<laughs> ลูก <laughs>
ลำบากนะ อะไรพวกนี้มันมีขายไหมพี่
ไม่มีแล้วครับเขาเขาเขาทำมา
โอ้
ตามออเดอร์เลย
เราต้องเทียบอะไรเอาถ้ามันพังจริงๆ
ใช่ใช่
อย่างนี้โอ้โห
อันนี้ก็ต้องเหมือนจะต้องตัดเอาแล้วป่ะ
สัตว์เอาแต่นี่ของแท้เลยใช่ไหมพี่
เออของแท้เลยติดรถมาเลย
โอ้โหนี่นี่มันมันแน่นมากเลยฮะงานดีมาก
แน่นแข็งหนานะงานหนานะ
หนา
ทำดี
หนา
เดี๋ยวว่าจะไปแต่งเพิ่มอยู่ครับ
เอาเรื่องครับ
ทำให้มันแรงขึ้น
อันนี้มันเดิมมันเลยไหมพี่
อันนี้ก็เอามาประยุกต์ครับ
ประยุกต์ประยุกต์
ข้อโรงงานเขา
อ๋อ
มาประยุกต์
ยิงใส่พวกของแต่งได้หมดเลย
ได้ครับเนี่ยแบบมันมีตัวพับจะใส่ของแต่งได้
โอ้โห จุก <laughs> ใส่ใส่จุกลมด้วยโอ้โหสุดยอด ไม่ชอบชอบมากเลย
เออ
นี่ โอ้โหประมาณนี้เนาะ
ใช่
นะครับง่ายๆคลิปนี้ครับก็เป็นเขาเรียกว่ารถอะไรนะพี่
แอน Factory ครับผม
Ant Factory
แอนของโรงงาน K Factory
K Factory นะครับนะ
ใช่
ก็ประมาณนี้ครับ
น่ารักปุ๊กปิ๊ก
ผมก็มานำเสนอให้นะครับเผื่อใครสนใจที่อยากจะเล่นแนวนี้นะครับนะ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เบิร์ดมากนะครับนะ
โอเคครับยินดีครับผม
ใคร อยากอ่าอยากหาอะไรพวกรถชาลีว่าพวกรถมินิ
ครับ
สามารถติดต่ออ่าพี่เบิร์ดได้นะครับ
ได้เลยครับ
ฝากลิงก์ไว้นะครับเพราะมีมีมีพอเก็บอยู่
ครับ
นะครับนะ โอเคครับ
ครับผม
ก็ประมาณนี้ฮะ
โอเค
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ